ในกรณีของคนที่คิดว่าอยากจะเริ่มแล้วอยากจะกินเจ อาจจะบอกว่าข้อที่1เนี่ยสิ่งที่เราทำกันอยู่ส่วนใหญ่ก็คือหลายๆคนมักจะเริ่มกินเจตอนอยู่ในเทศกาลถูกไหมคะแล้วบางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันดีนะเราอยากจะทำต่อเพราะฉะนั้นเราจะเริ่มจากสั้นๆก่อนนะคะแต่ถ้าใครที่คิดว่าอยากจะทำยาวๆลองมองดูอย่างนี้นะคะอันที่1เราจะทำเพื่ออะไรเอ่ยถ้าเพื่อสุขภาพของเราในระยะเริ่มต้นถ้าเรารู้สึกว่าเรายังไม่สามารถที่จะจัดหาอาหารหรือเตรียมอาหารหรือแม้กระทั่งเลือกอาหารได้ด้วยตัวเองอย่างเคร่งครัดขนาดนั้นหรือว่าเลือกได้เหมาะสมขนาดนั้นเราอาจจะยอมเป็นแค่ เขาเรียกว่ามังสวิรัติแบบยืดหยุ่น เริ่มจากเราลดเนื้อแดงนะคะลดเนื้อแปรรูปลดปริมาณของเนื้อสัตว์ที่เรากินแล้วก็กินพวกผักเพิ่มขึ้นอันที่2ค่ะเราก็ค่อยๆลดลงไปตอนแรกเราอาจจะแค่ลดสัตว์ใหญ่ต่อมาเราก็จะลดสัตว์เล็กเราอาจจะเหลือแค่ปลาอาทิตย์ละครั้ง2ครั้งหรือเราอาจจะเหลือแค่ไข่หรือเราอาจจะเหลือแค่นมเพื่อจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยได้รับแร่ธาตุแล้วก็สารอาหารครบถ้วนหลังจากนั้นถ้าสมมุติท่านคิดว่าท่านจะเป็นเจจริงๆเราก็ต้องมาเริ่มศึกษาแล้วค่ะว่าในส่วนของแร่ธาตุหรือว่าสารอาหารที่เราสนใจว่ามันโอกาสจะขาดเนี่ยมันอยู่ในอันไหนกันบ้างที่จะต้องสนใจก็คือเป็นพวกของโปรตีนที่พอเนาะแล้วก็จะเป็นแคลเซียมจะเป็นเรื่องของธาตุเหล็กแล้วก็ B12